คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 นะครับ ก็เข้ามากันแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการให้แนวทางดีๆนะครับ แก่พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางที่ผมให้ไว้นะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะฮะให้พี่ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับแนวทางเมื่อวานนะครับที่ผมให้นะครับของวันที่ 20 นะครับ ผมให้วิ่งลูด8นะครับแล้วก็3 2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเน้นนะครับของเมื่อวานนะครับมาดูว่าผมให้เน้นตัวไหนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมให้เน้น 80 82 84 แล้วก็ 86 นะครับตัวเน้นชุดแรกนะครับแล้วก็ตัวเน้นชุดที่2นะครับผมให้เน้น 30 31 35 แล้วก็ 39 นะครับ2ชุดเมื่อวานที่ผมให้เป็นแนวทางมาดูผลรางวัลบ้างนะครับของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะครับตัวฮานอยปกตินะครับเข้าเลขวิ่งนะครับบน 38 แล้วก็เข้าเลขวิ่ง ฮานอย VIP นะครับ88แล้วก็68เนี่ยเป็นตัวเน้นด้วยนะครับ ก็ แสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านนะครับเมื่อวานนะครับที่โชคดีนะครับในการเสี่ยงโชคนะครับ มาดูแนวทางของวันนี้บ้างนะครับวันที่21เดือน3 64นะครับ ผมให้ตัวไหนนะครับมาดูครับ ผมให้วิ่งลูด2และ3นะครับ3นี้ยังคิดว่าจะต้องมาอีกนะครับวันนี้ครับ มาดูตัวเน้นกันบ้างครับตัวเน้นผมให้ตัวไหนนะครับผมให้เน้น22 24 27แล้วก็28นะครับชุดแรกนะครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับผมให้30 31 35 39นะครับสำหรับ ชุดที่2นะครับเลข2ชุดนี้ให้ไปกลับบนล่างนะครับทั้งฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับที่สำคัญนะครับเน้นวิ่งไว้เลยนะครับ ก่อนจากลากันไปนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ คนเหนือดวง Channel นะครับ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบ แนวทางที่ผมให้ไว้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการให้แนวทางแบบนี้ไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ